เค้กสวยมากๆเลยค่ะ ไม่กล้ากินเลย สวยมากๆ ดูสิคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกสุดที่รักของคุณแม่ วันนี้แม่มีความสุขมากที่สุดในโลกเลยค่ะ รักลูกมากที่สุดในโลกเหมือนกันนะคะ รักนะจุ๊บๆ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเป่าเป่าพี่เจเป่าแทนแม่หน่อย ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆค่ะ รักแม่มากๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ คุณแม่ครับ รัก แม่นะ
Happy birthday ค่ะ รักแม่นะคะ บ๊ายบาย
ลูกๆส่งเค้กมาให้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อืมสวยจนไม่กล้าทานเลยนะคะ วันนี้มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ วันนี้เรามาฉลองสุขสันต์วันเกิดด้วยกันนะคะ ฝอยทองชอบมากๆเลยค่ะ เค้กฝอยทองนะคะ แล้วก็จะราดด้วยนมสดด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ มาค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกสุดที่รักของคุณแม่ แม่รักลูกมากที่สุดในโลกเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ มาค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้ อืม อร่อย เนี่ยคราวนี้นะคะ เราก็จะมาทานตรงพวงมาลัยกันนะคะ อืมพวงมาลัยสวยมากๆเลยค่ะ ไม่อยากจะตักเลยอืม อันนี้เราขอกินตรงพวงมาลัยนะคะ อืมนี่ค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้สุดยอดไปเลยค่ะ อืม เค้กฝอยทองนะคะ ราดนมด้วย อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ